รถไฟลาว-จีน ฉีกสัญญาบริษัทท่องเที่ยว บวกราคาตั๋ว 80,000 กีบ ขายต่อให้บริษัทอื่น รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บริษัท รถไฟลาว-จีน สั่งยุติสัญญาบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่ง หลังละเมิดระเบียบการขายตั๋วแก่บริษัทอื่น บวกเพิ่มอีก 80,000 กีบ หรือประมาณ 138 บาท อ้างเป็นค่าบริการ เตือนหากผู้โดยสารเจอให้แจ้งตำรวจ ในวันที่ 1 พฤษภาคม รายงานข่าวแจ้งว่า Facebook Lao China Railway Company Limited ของบริษัท รถไฟลาว-จีน จำกัด ผู้ให้บริการเดินทางรถไฟ EMU และรถไฟธรรมดา เส้นทางรถไฟลาว-จีน ระหว่างสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ ถึงสถานีบ่อเต็น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประกาศว่าได้ยกเลิกสัญญากับบริษัทท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ฝ่าฝืนระเบียบการ และฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้โดยสาร โดยบวกค่าบริการเพิ่มจากค่าโดยสารปกติ 80,000 กีบ หรือ 138 บาท แถลงการณ์ของบริษัทระบุว่า นับตั้งแต่ได้เปิดดำเนินงานเป็นต้นมา บริษัทได้พัฒนาบริการเพื่อรับการท่องเที่ยวของลาว และตอบสนองความต้องการในการเดินทางของผู้โดยสาร เช่น การเพิ่มเที่ยวรถไฟ การนำรถไฟสองขบวนเชื่อมต่อกัน การเปิดแอปพลิเคชันซื้อตั๋วออนไลน์ โดยมีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายและสะดวกสบาย นอกจากนี้ เพื่อลดปัญหาการกักตุนตั๋วรถไฟ และฉวยโอกาสทำกำไรจากการเอาตั๋วไปขายต่อ บริษัทยังได้ประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางรถไฟ เพื่อสกัดกั้นพฤติกรรมดังกล่าวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ขณะเดียวกัน บริษัทยังได้ร่วมมือกับกรมคุ้มครองธุรกิจท่องเที่ยว เพื่ออำนวยความสะดวกในการออกตั๋วหมู่คณะหรือกรุ๊ปทัวร์ให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางจำนวนมาก โดยได้ร่วมมือกับบริษัทท่องเที่ยว ออกตั๋วรถไฟให้แก่นักท่องเที่ยวที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ดังกล่าว โดยได้ทำสัญญาร่วมกัน ซึ่งในสัญญาได้มีข้อกำหนดอย่างชัดเจนว่า ห้ามบริษัทท่องเที่ยวฉวยโอกาสใช้ประโยชน์จากนโยบายตั๋วกรุ๊ปทัวร์ ทั้งการเพิ่มราคาตั๋วรถไฟ การกักตุนตั๋วรถไฟที่เป็นการเอาเปรียบผู้โดยสารคนอื่นๆ แต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้มีบริษัทท่องเที่ยวแห่งหนึ่งละเมิดสัญญานำตั๋วที่บริษัทออกไปให้เพิ่มเป็นราคา แล้วขายต่อให้บริษัทท่องเที่ยวอื่น เมื่อบริษัทได้รับทราบเรื่องนี้ ก็ได้จัดตั้งปฏิบัติการแก้ไขปัญหานี้อย่างเข้มงวด โดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าตรวจสอบ จึงได้ทราบว่ามีบริษัทท่องเที่ยวแห่งหนึ่งไปจองตั๋วรถไฟ และมีการเพิ่มราคาใบละ 80,000 กีบ ประมาณ 138 บาท ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนระเบียบการและสัญญาการจองตั๋วรถไฟที่ได้กำหนดไว้กับบริษัท เมื่อวันที่ 22 เมษายน บริษัทได้เชิญผู้รับผิดชอบบริษัทท่องเที่ยวที่กระทำความผิดดังกล่าวเข้ามาสอบถามข้อเท็จจริง บริษัทท่องเที่ยวดังกล่าวยอมรับว่า ระหว่างการออกตั๋วรถไฟให้แก่บริษัทท่องเที่ยวอื่น ได้เพิ่มค่าบริการใบละ 80,000 กีบ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนระเบียบการ ดังนั้น บริษัทจึงได้ยกเลิกสิทธิในการจองตั๋วรถไฟ และยุติสัญญาการจองตั๋วรถไฟต่อบริษัทท่องเที่ยวดังกล่าว ซึ่งบริษัทท่องเที่ยวดังกล่าวยินยอมปฏิบัติตาม ทั้งนี้บริษัทได้ยึดมั่นในการมีส่วนร่วมในสังคม อำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ผู้โดยสาร และทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่ ดังนั้นจึงแจ้งมายังทุกภาคส่วนเพื่อรับทราบโดยทั่วกันว่า บริษัทท่องเที่ยวดังกล่าวได้ละเมิดสัญญาจองตั๋วกับบริษัท และบริษัทได้ดำเนินการและมาตรการจัดการด้วยความถูกต้อง และขอความร่วมมือกับผู้โดยสาร หากพบเห็นบริษัทท่องเที่ยวรายใดกระทำการกักตุนตั๋วรถไฟ และนำไปขายต่อในราคาที่สูงกว่า ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้โดยสาร และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสงบของสังคม เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่าน เพื่อนๆ พี่ๆ FC คนไหนที่เคยมา สปป.ลาว แล้วได้ไปนั่งรถไฟลาวจีนแล้วหรือยังคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี บ๊ายบาย